Happy birthday แม็กชลบุรีครับ Happy birthday ชลบุรี เป็นไรบ้างครับ
วางว่างๆฮะ
ไอสัตว์ Happy birthday วันว่างๆรุ่นหนึ่งครับวันว่างๆรุ่นหนึ่งวันว่างๆรุ่นหนึ่ง เฮ้ยไอสัตว์นะเฮ้ยนะนะนะ บอกแล้วไอ้เหี้ยนะไอสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยเป็นไรวะเนี่ยไอสัตว์ ก็คือวันว่างๆของเรานะครับวันว่างๆคือวันว่างๆของเรา อย่าไปอย่าไปเข้าป่าไปเลยเข้าป่าไปเลยสัตว์เข้าป่าไปเลยเข้าป่าไปเลยเข้าป่าไปเลยเข้าป่า
วันว่างๆครับวันว่างๆรุ่นหนึ่งครับ ถอดล้อหน้านะครับไอ้เหี้ยบอสมาเองนะครับ วันว่างๆรุ่นหนึ่งครับบิ๊กบอสมาเองนะครับ วันว่างๆรุ่นหนึ่งครับบิ๊กบอสมาเองนะครับ บิ๊กบอสมาเองนะครับวันว่างๆครับ ยกล้อลงนา ไอ้เหี้ยกลัวแล้ว
มารุ่นห้านะครับเต็มระบบไปสัตว์หลังน้ำไปเลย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  หัวลากพื้นได้ก็หัวลากพื้นไป เติมองศาไอ้หงายไปอ่ะมึงใกล้จะถึงเติมองศาไอ้หงายดิเติมองศา เฮ้ยมึงดึงรถมึงหน่อยดิ เฮ้ยดึงรถออกให้หน่อยดิดึงรถคันนี้ออกให้หน่อย วันว่างๆรุ่น7ของกูมาแล้วเต็มระบบไปวันว่างๆรุ่น7ยกเต็มระบบไป วันว่างๆรุ่น7ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มึงไม่จับแล้วไง วันว่างๆของกูก็คือวันว่างๆนะครับกินงานสายบันเทิงครับไอ้สัตว์ เหี้ยแดกข้าวเลยสัตว์ วันว่างรุ่นห้าเว้ยเหี้ยวันว่างรุ่นห้าเว้ย วันว่างรุ่นห้า วันว่างรุ่นห้าไอ้สัตว์เต็มระบบไอ้เหี้ย รุ่นห้าครับวันว่างๆรุ่นห้าครับยกเต็มระบบครับไอ้สัตว์ยกเต็มระบบ วันว่างๆ เกือบเลย เฮ้ยมึงคุมรถโคตรสุดเลยว่ะเฮ้ยมึงคุมรถได้ไงวะไอ้เหี้ยมึงคุมรถได้ไงวะไอ้เหี้ย แม่งคุมรถสุดจริง ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เถื่อนครับผมขอบคุณมากครับคอมเมนต์มาได้เกียนมาได้ฝากกดแชร์ด้วยเหี้ยไอ้เหี้ยมึงสุดว่ะเมื่อกี้มึงคุมรถได้ไงวะไอ้เหี้ยลงไปแล้วยังขึ้นมาได้ เสียเกม เต็มระบบไปวันละห้ารุ่นห้าแล้วไปเต็มระบบไป นั่นแหละไอ้เหี้ยหายไปกับป่าเลยสัตว์มาว่างๆเราเร็วเร็วเร็วกินลิซิตี้ไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้ยแรงเงี้ยว วันว่างๆครับ วันว่างๆเดี๋ยว วันว่างๆโอ้ยวันว่างๆโอ้ยโอ้ย
ว่างให้ควยหน่อยสัตว์วันว่างๆวันว่าง ไอ้เหี้ยมันว่าง มันเป็นไรวะ เหี้ยยกเต็มระบบไปวันว่างรุ่นห้าวันว่างรุ่นห้า เรียบร้อย เรียบร้อยสัตว์ กูได้ยานรถกลับบ้านเลยสัตว์เอ้ย
ว้าย ห้ามกัน ปี๊ดเดียวอ่ะ โอ้เทคเลย
ว่างรุ่น8เลยยกเต็มระบบ โอ้บักคุยเอ้ย ไปถ่ายกู โซ่ตกกลับรถกลับรถกลับรถ มึงว่าแล้วว่าแต่